สวัสดีครับ พี่ๆที่เป็นสาวกหรือว่าสายเล่นแฮนด์เดี่ยวนะครับ อันนี้เป็นมารูยาม่าแฮนด์เดี่ยวเป็นแฮนด์ multifunction นะครับ ก็คือกำเร่งนะครับกำเบิ้ลนะครับ นี่นะกำเบิ้ลปรับระดับสายตึงก็ตรงนี้ ตึงหย่อนตรงนี้นะ ถ้าเราดันขึ้นมาข้างหน้าเนี่ย นี่ผมล็อกแน่นไว้นะครับ ดันขึ้นมาข้างหน้ามันก็จะบีบได้หน่อยหน่อยเดียว อันนี้ผมอัดมาให้มันเต็มแล้วก็ล็อกน็อตแน่น มันเลยดึงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็สวิตช์ดับครับ เป็นแฮนด์เดี่ยวนะครับ แฮนด์เดี่ยวสองสามลานเบา มารูยาม่าสองสามลานเบาครับ อ่ะ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ ตอนนี้ติดตั้งใบสามแฉกผอมแล้วเดี๋ยวลองไปลุยตัดดูนะฮะ อ่า ลองสตาร์ทดูครับ ลากออก เครื่อง overhaul ให้ใหม่หมดนะครับอ่ารอบจะจัดเลย อ่ะ ไปดูตามไปนะครับสำหรับแฮนด์เดี่ยวเนี่ยจึงเหมาะกับพื้นที่ที่มันแคบๆอ่ะ แคบๆสูงต่ำไม่เท่ากันครับ เดี๋ยวเราลองไปบูตรงนู้นตรงรกๆนู่นน้ำหนักเบานะครับสี่โลสอง สี่จุดสองกิโลกรัมเล่นง่าย มันเหมือนข้ออ่อนแหละ มีสายสะพายให้นะครับ มันมันมันขึ้นสูงลงต่ำอะไรได้ง่ายตอนนี้นะฟังจากเสียงเหมือนเร่งยังไม่สุดนะครับป่าราบอ่าโอเคนะครับ ตัวนี้เอาไวๆดีกว่าเนาะแบบของขวัญปีใหม่เนาะสองพันเก้าร้อยห้าสิบ รวมส่งครับ ของแถมครบ ใบมีดสายสะพายแล้วก็ชุดเครื่องมือ ย้ำนะครับสองเก้าห้าศูนย์ สองเก้าห้าศูนย์รวมส่งนะครับ เก็บไปทางบวกสองร้อยโอนสองเก้าห้าศูนย์นะครับอ่าแบ่งกันปีใหม่แบ่งกันใช้นะครับ ตัวท็อปของเขาแล้วนะครับ อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยนะครับอ่าใครที่ชื่นชอบให้ไวครับ สวัสดีครับ